สนับสนุนโดย Maybelline Clear Smooth All in One ผ้าอนามัยโซฟี
เปิดตัวค่ะ TeamBee ค่ะ แต่ละคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ค่ะ นี่คือพี่นัทนะคะ จะเป็นช่างภาพมือโปรสุดยอดเลยจะมาถ่ายเราวันนี้
งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหม
ตาม feeling นะคะ เริ่มได้เลยค่ะ
จับเวลาเลยครับ
ที่หนักใจนะ ก็ไม่มีอะไรหรอกพี่นัทอย่างเดียวเท่านั้น พี่เขาแบบอารมณ์แนวแบบศิลปินมาก ถ้าเกิดเราไม่ตั้งใจปุ๊บเนี่ย โดนตบหน้าหันแน่นอน
ไม่ต้องมองกล้องทุกคนนะครับ ไม่ต้องมองกล้องกันนะ มองไปทางอื่น มองไปทางอื่นไม่ต้องมองกล้อง ขอท่าที่เป็นธรรมชาติกว่านี้ใน act มี action กว่านี้ มี action กว่านี้นะ มี action กว่านี้สะบัดสะบัดได้นะสะบัดได้
มันสุดยอดมากค่ะ ชอบตรงที่รถขับผ่านแล้วก็มีน้ำสาดค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ
ลิลลี่อะเกรงลิลลี่พี่ขอ relax กว่านี้ลิลขอแบบอ้ออ้ออ้ออย่างงี้หน่อยกระโดดยังได้เลยน้อง กระโดด
รถมาแล้วนะรถมาแล้ว ให้เป็นธรรมชาตินะ
จุกกู้คริสว่าท่าเขาไม่ค่อยได้อะค่ะ อาจจะ position ที่เขายืนตรงริมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สนุกเล่นสงกรานต์ หนึ่งสองสาม เย้
ดีเลยนะสวยนะ
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์ตอนนั้นที่รถมาหนูเออสงกรานต์ splash มาเลยนะฉันไม่กลัวเธออะไรเงี้ย
ก็เลยจะเลยไปหาผู้ชายที่บ้านแต่ว่าแบบโอ๊ยโดนน้ำสาด
ต้องเดินไปหาผู้ชายตลอดหรือไม่ก็ผู้ชายต้องทำอะไรอ่ะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องมี inspiration มาจากไหนสักที่หนึ่ง
โอเคหนึ่งสองสามจ้ำจ้ำ
ลิลลี่ you จะบังพี่ทำไม We'll never know ตอนนั้นฉันหน้าตาเป็นไง ไม่มีใครทราบ เพราะลิลลี่บังพี่
อะไรไปหาผู้ชายที่บ้านแล้วหนึ่งสองสาม
แต่ว่าฉันไปบังลิลลี่อ้าวพี่ขอโทษ
Enjoy สนุกโดนผู้ชายสาดน้ำอยู่
ชอบคำว่าผู้ชายสาดน้ำชอบคำนี้
พี่บีเขาบีบแล้วค่ะว่า ผู้ชายเอาน้ำมาสาดฟูแล้วเราก็
แหมอยากไปถ่ายด้วยบ้างเลย
มาเลย
พี่ชาลองเปลี่ยนท่า
แพรวเนี่ยเขามีหน้าเดียว หน้าเดียวจริง ๆ เลยแล้วจะเป็นหน้าที่แบบ ไม่ strong มัน
แพรวหน้าแย่อีกแล้วแพรวอย่างนี้ตลอดเลยเปลี่ยนมูดบ้างไม่งั้นจะเหมือนเดิมทุกรูปเลย
สถานการณ์สถานการณ์
1 2 3
แล้วยังมองกล้องอยู่นะไม่เอามองกล้องแล้วเรายังเฟกอยู่
ใช่
เรายังเฟกอยู่นะ กู้เดินหน้ามากู้เดินหน้ามานิดนึง
1 2 3
อย่ามองกล้องแพลวอย่ามองกล้องมองตลอด
เห็นไหมเพราะว่าพี่นัทบอกว่าห้ามมองกล้องแพลวก็ยังมองคือพี่นัทเขายังวีดอะคิดดูดิ
มันก็ไม่รู้จะมองไหนก็แบบว่าก็เลยมองไปตรงๆแต่ไม่ได้มองกล้องคือมองตรง
พี่ช่วยน้องแล้วแต่น้องไม่ช่วยตัวเอง พี่ก็ทำสุดความสามารถแล้วจริงๆ
เหลือเวลาอีก2 นาทีนะครับ
อย่าเกรงบอกแล้วอย่าเกรงอย่าเกรง
สวยนะ
เดี๋ยวด่าหมดเลย ลิลลี่ relax กว่านี้
relax กว่านี้นะ
relax กว่านี้หายใจกรี๊ดกรี๊ดเลยกรี๊ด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 1 2 3
ติช่าดี
นะอันนี้น่าจะดีนะ
เหลือเวลาอีก30 วิครับ
โอเคโอเคอีกที
30 วินะครับ
ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ยินเลยใครพูดเลยข้างหลัง
ได้ค่ะ
ได้ครับได้อีกรอบครับ
ได้อีกรอบค่ะได้อีกรอบนะมาแล้ว1 2 3กระโดดตรงตรง
หมดเวลาครับหมดเวลาครับหมดเวลา
ไม่ทันแล้ว
หมดเวลาแล้ว
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เราทำดีแล้วสวยแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่นัทขอบคุณพี่นัทค่ะ
รู้สึกดีมากค่ะเพราะว่าพี่นัทคือจากซีซั่นก่อนหนูก็ดูเขาตะโกนเขากรี๊ดแต่วันนี้เขาไม่ด่าไม่อะไรเลยก็เลยรู้สึกดีค่ะ
อยู่ที่พี่นัทแหละไม่ได้อยู่ที่ใครหรอกไม่ได้อยู่ที่เราหรือว่าลูกทีมพี่นัทชอบหรือเปล่าแค่นั้นเองค่ะแต่หนูมั่นใจในทีมตัวเองว่าชนะแน่นอนค่ะ ถ้าไม่ชนะก็ขออภัย
ครับทีมที่2 TeamLukkade นะครับเชิญครับ
ทำงานกับพี่นัทมา 20 ปีรู้ว่าพี่นัทไม่ชอบผู้หญิงที่โง่ เพราะฉะนั้นเกดบอกเด็กเลยว่าอย่าโง่ใส่อย่าทำเป็นเลิก อะไรอะไรนะอะไรไม่ได้ยินอย่างนี้ไม่ได้
พร้อมนะทุกคนแล้วอย่ามองกล้องนะจ๊ะไม่มองกล้องนะมันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะ
อย่าหลุดจาก character นะ
มาเลย
1 2 3ไป จีน่าบังมะปรางอย่าก้าวเยอะเกิน
คือแบบว่าชุ่มมากแล้วก็ไม่ได้รอบเดียวด้วยนะคะประมาณ10 กว่ารอบได้
โอเคครับมาครับหนึ่ง
อ้าว
มาเลย
น้ำมันอร่อย อร่อย
กระเถิบตัวด้านนี้กระเถิบตัวด้านนี้ทุกคนกระเถิบตัวด้านนี้กระเถิบตัวด้านนี้กระเถิบด้านนี้แล้ว
อิ่มมากอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มน้ำจากรถที่กระเด็นมา
คนเสื้อดำนี่ชื่อมาแล้วนะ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 หนึ่งสอง
ดูจีน่าดิโดดมาก คือถ้าจะเป็นลุคแบบจีน่าก็ต้องเป็นทั้งหมด 4 คนมันจะดูไปด้วยกัน หรือคนละ feeling แต่ว่า act แบบว่าอันนี้มันดูมันคนละทิศละทางมากเลย
โอเคนะ ขอความสนุกสนุกสนานตื่นเต้นนะ
ปล่อย
สนุกสนานตื่นเต้นมันต้องเป็น
มีเสียงออกมาหนึ่งสองสาม
มีเสียงออกมาได้หนึ่งสองสาม
ดีมาก
จีน่าน่ากลัวมากค่ะ ไม่ได้ค่ะ คือจีน่าเขาเป็นนางแบบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการ pose อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะติด pose แบบเป็นนางแบบไป มันน่าเบื่อ ดูกี่รูปกี่รูปก็เป็นอย่างเงี้ย มันน่าเบื่อปะ
โอเคนะ เตรียมตัวนะขอความสนุกสนานนะขอเปล่งเสียงพี่ต้องการได้ยินเสียงต้องการได้ยินเสียงนะต้องการได้ยินเสียงนะจ๊ะ
สนุกสนาน หนึ่งสองสาม
ติยาเนี่ยนะคะคือมันต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ตกใจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ตียาอย่าหน้ากล้องมันต้องด้านข้างนิดนึงเพราะหนูตัวดูหนาหันมาเล่นกับโกโก้หน่อย
ติย่า แหมถ้าย้อนกลับไป2แคมเปญแรกคงเอาออกไปแล้ว ไม่พัฒนาเลยอ่ะ น่าจะทำได้ดีกว่านี้ป่ะ นี่เป็นแคมเปญที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ มันต้องแบบฮึดสู้แล้วไม่ใช่แบบ drop ตลอดอะไรเงี้ย
นี่ยังไม่ได้รูปเลยนะยังไม่ได้เลยนะ
โอเคครับ ทำไมไฟไม่ออกอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ไฟไม่ออก
เช็คครับ
บอกแล้วเมื่อกี้
เช็คเช็ค
แล้วเวลาหยุดไหม เดินตลอดไฟมีปัญหาก็เดินตลอด
โอเคนะครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม <laughs> ทำไมไม่มีเสียงออกมาส่งเสียงออกมาส่งเสียงออกมา
ส่งเสียงออกมาส่งเสียงออกมา
ส่งเสียงออกมา ถ้าไม่ส่งเสียงนะกลับบ้านเลย
ครึ่งแรกตอนที่พี่เกดยังไม่ได้รูปที่พี่เกดชอบอ่ะพี่เกดจะเครียดนิดนึงก็แบบตื่นเต้นไม่อยากให้พี่เกดเครียดมากไง แต่ว่าลูกๆเขาก็เข้าใจว่าพี่เกดเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เด็กก็ไม่ได้เครียดตามซึ่งคริสว่าเป็น relationship ที่ดีมาก
เดินนะเดินขอความสนุกสนานขอเสียงนะสนุกสนานนะ
หนึ่ ง เสียงสองสองสาม ดีมาก
น่ารักดีน่ารักดีขอความสนุกสนานกันนิดหน่อย
ดีมากดีมากโอเคใกล้แล้วใกล้แล้ว
ในรูปของพี่เกดเนี่ยชอบโกโก้สุด คิดว่าโกโก้ใช้ร่างกายได้ถูก แล้วหน้าก็คือ feeling ได้อะไรเงี้ย คิดว่าโกโก้รอดสุดในทีมพี่เกดค่ะ
ส่งเสียงนะส่งเสียงนะ
มาครับส่งเสียงนะส่งเสียงนะ มา
Sex and the City เรากำลังจะไปเที่ยว
หนึ่งสองมาแล้ว
โอเคแล้วนะระวังแขนต่อหน้าซ้าย
มาแล้ว
มาปรางระวังหลุดนะเป็นแบบอย่างเงี้ย
คราวที่แล้วพี่เกดก็ส่งเข้าห้องดำไม่อยากให้เขาต้องเข้าแล้วแต่เขาต้องพุชตัวเองอีกอะมาปางเพราะเขาเชื่อว่าเขาทำได้ไง
เหลือเวลาอีก1 นาทีครับ
นิดหนึ่งเยอะหนึ่ง
โอเคมาแล้วมาแล้ว
สอง ดีดีดี
ขออีกขออีกอันนี้ดีนี่ดีนี่ดีเลยพี่นะ
ดี ขนลุกแล้ว
แล้ว
Life is thrilling. Life is thrilling.
เขาเป็นคนที่บิวเก่งนะ
เก่งมากพี่เกดอะเก่งมาก
หัวเราะเลยหัวเราะเลย มาแล้วหนึ่
หมดเวลา
แต่รูปพี่เกดไม่เห็นสวยเลย ถ้าเป็นถ่าย advertorial อะไรเงี้ยเขาไม่ซื้อป่ะ
ทีมพี่เกดเหมือนพลังของ4คนมันไม่ได้เป็นมันยังไม่พอสำหรับพลังของรถอะไรอย่างเงี้ย
พี่จะบอกให้นะคริสวันนี้ อย่ากลัว TeamLukkade คนเดียวนะ ควรจะกลัวพี่นัทด้วยค่ะ
1 2มาแล้วดีมากดีมาก
เขารู้อยู่แล้วต้องมาเปียกน้ำซิลิโคนต้องหลุด
ก็น้องไม่เตรียมพร้อมป่ะคือคนอื่นเขาก็โป๊แต่เขาก็ทำการบ้านมาเพราะฉะนั้นนี่คือคุณไม่ทำการบ้าน